สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นที่สร้างนะครับเนื่องในโอกาสนะครับกฐินสองอารามนะครับหรือว่าชื่อรุ่นไตรมาสหกสามนะครับผมนี่นะครับหรือเรียกอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นจำปีรวยเหนือเมฆนั่นเองนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันว่าเนื้อเงินเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้เป็นกล่องเดิมซีลเดิมนะครับผมนี่นะครับซีลล่างจะหนานะครับซีลบนจะบางแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะมี mark ตรงนี้นะครับผมนี่นะครับสวยงามทะลุกล่องนะครับผมนี่นะครับด้านหลังนะครับซีลถุงก็จะมีนะครับโลโก้วัดด้วยนะครับมาแกะกันนะครับรายการนี้นะครับผมจะสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นรายการรุ่นเลขด้วยนะครับผมนี่นะครับด้านในนะครับด้านในก็จะเป็นนี่นะครับกล่องลักษณะแบบนี้นะครับ กล่องเป็นสีส้มๆนะครับผมมีโลโก้วัดจุฬามณีด้วยนะครับด้านหลังกล่องนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะมาชมกันด้านในนะครับผมด้านในเป็นผ้ากำมะหยี่สีฟ้านะครับสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับผมเป็นผ้ากำมะหยี่สีฟ้าที่เป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับยุบได้ สำหรับเอาเหรียญใส่ลงไปนะครับผม ตัวเหรียญนะครับผมตัวเหรียญนะครับสวยงามนะครับสวยงามก็คือนะครับผิวกระจกเลยนะครับผิวกระจกแบบนี้เลยนะครับใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ พลิกไปพลิกมานะครับผิวกระจกเลยนะครับผมนี่นะครับหูเหรียญนะครับตันๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับลวดลายต่างๆนะครับ นี่นะครับองค์ปู่นะครับผมจมูกโด่งมากๆนะครับนี่นะครับ โด่งชัดเจนนะครับผิวเหรียญด้านหลังนะครับตึงนะครับ ถ้าเรานะครับ หันเข้าแสงแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นเป็นเส้นรอยขนแมวนะครับผมนี่นะครับเป็นเส้นเล็กๆนะครับ นี่นะครับถ้าแบบนี้ก็จะเป็นเหมือนผิวกระจกนะครับผมนี่นะครับองค์ปู่นะครับ ลวดลายต่างๆชัดเจนนะครับผมองค์ปู่คล้ายๆกับ รุ่นจำปีรับขวัญศิษย์นะครับคล้ายๆนะครับผมคล้ายๆ นี่นะครับเข้มขลังนะครับ องค์ปู่ใหญ่ๆนะครับผมดูเข้มขลังดุดันนะครับผมแล้วตำแหน่งตอกโคดเหลงนะครับผมสำหรับเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับตอกอยู่บริเวณนี้นะครับใต้ข้อศอกนะครับใต้ข้อศอกขวาขององค์ปู่นะครับผมนี่นะครับด้านบนชายแคลงตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับผม นี่นะครับ องค์ปู่ประทับอยู่นะครับบนแท่นตรงนี้นะครับผม ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับเขียนอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ลวดลายตรงนี้นะครับก็จะเป็นลวดลายลายไทยนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับ ก้อนเมฆนั่นเองนะครับผมหรือเรียกอีกรุ่นหนึ่งนะว่าจำปีรวยเหนือเมฆนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามผิวกระจกเลยนะครับผม เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับด้านหลังด้านบนนะครับนี่นะครับเป็น นี่นะครับ หูตันแบบแบบนี้เลยนะครับ ตันๆเลยแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ขอบเหรียญนี่นะครับ ก็จะมี ลวดลายนะครับ เป็นรอยของ มีดกลึงนะครับ มีดกลึงซีเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับผมนี่นะครับ ก็กัดบล็อกนะครับผม ก็จะเป็นลวดลายวนๆวนๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตัวหนังสือตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ลาภผลพูนทวีร่มเย็นเป็นสุข อุดมทรัพย์นะครับผม แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผมตรงนี้นะครับ ดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีอักขระยันที่เป็นนะครับ อินรักษานะครับ พรหมรักษา ท้าวกุเวรรักษานะครับผมนี่นะครับ แล้วก็จะมียันดอกท้าวเวสสุวรรณโณอยู่ด้านล่างนะครับผมยันณเทวดาอยู่ด้านบนนะครับ สามเจ็ดเก้านะครับสามก็พระรัตนสามนะครับผม โพชฌงค์เจ็ดแล้วก็สังฆคุณเก้านะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมด้านล่างก็ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ฉลองกฐินสองอารามพศสองห้าหกห้าแล้วก็ตอกหมายเลขโค้ดอยู่บริเวณนี้นะครับตอกเลขนะครับตอกแบบห่างๆแบบนี้นะครับตอกไม่ติดกันนะครับผม ตอนนี้นะครับเหรียญเพิ่งออกนะครับผมนี่นะครับผิวใสๆแบบกระจกเลยนะครับกระจกแบบนี้เลยเงาๆแบบนี้นะครับ ผิวใสมากนะครับเหรียญจริงผิวใสมากนะครับ เหรียญนี้สร้าง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ตรงนี้ก็เลข ประมาณ หนึ่งสามสามเก้า ก็ประมาณปลายๆเหมือนกันนะครับเป็นการตอกเลขนะครับผม ไม่ได้เป็นการยิงเลเซอร์นะครับ นี่นะครับสังเกตขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญจะมีรอย ของมีดนะครับ ที่เป็นมีดกลึงนะครับของเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ นี่นะครับก็กลึงขอบนะครับ กัดบล็อกนั่นเองนะครับจะเป็นรอยแบบนี้นะครับนี่นะครับเป็นรอยริ้ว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 แบบนี้นะครับ ส่วนทั้งขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญก็ตัดคมนะครับตัดคม ขอบเหรียญจะเป็นลักษณะที่ตัดไปจากด้านหน้าเหรียญนะครับตัดจากด้านหน้าเหรียญลงไปนะครับผม นี่นะครับ ส่วนมากนะครับเวลาปั๊มเหรียญนะครับก็จะคว่ำปั๊มแบบนี้นะครับบล็อกก็จะปั๊มลงไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับขอบด้านหน้าขอบจะเล็กนะครับขอบเล็กมากๆนะครับ แล้วก็มีความสมมาตรกันนะครับ รอบเหรียญเลยนะครับผมถ้าดูไกลๆแบบนี้นะครับเหรียญจะมีความสมมาตรกันนะขอบสวยงามมากๆนะครับผม แล้วก็ด้านหลังขอบจะหนากว่านะครับผมนี่นะครับ ด้านหลังเราจะเห็นว่าขอบ จะค่อนข้างหนาแต่จะมีความเท่ากันนะครับจะมีความสมมาตรกัน นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ดูการตัดขอบจะ คมนะครับคม ไม่เบลอนะครับ นี่นะครับ ดูไกลๆคมให้เบอร์นะครับ ดูสีนะครับ ดูสีนี่นะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ สีขาวแบบนี้เลยนะครับ ใสปิ๊งเลยนะครับ ใสแบบนี้เลย ใสมากๆนะครับ นี่นะครับ ใสแบบวิ้งวิ้งเลยนะครับ จมูกโด่ง จมูกเต็มนะครับ ชัดเจนนะครับ ดวงตาคมชัด ชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ องค์ปู่สำหรับรุ่นจำปีรวยเหนือเมฆนะครับ หรือว่าไตรมาสหก หกห้านะครับ ผมก็เรียกหลายๆชื่อนะครับ มีหลายๆชื่อ หรือว่ากฐินสองอารามนะครับ ผมก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ แต่ว่ากฐินสองอารามมันก็จะไปใกล้เคียงนะครับ กับกฐินรุ่นอื่นๆนะครับ ผมเราก็เรียกเป็นไตรมาสหกห้า หรือว่าเป็นรวยเหนือเมฆก็ได้ เพราะว่าชื่อนี้ยังไม่มีนะครับ ผมก็จะไม่ซ้ำกับรุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ ผมนี่นะครับ สวยงามนะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ก็เป็นเทพนะครับ แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะครับ แล้วก็ปกปักรักษาคุ้มครองนะครับ ปกป้องนะครับ เป็นเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งปวงนะครับ ผมก็ฉะนั้นก็มีไว้บูชานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการมีไว้บูชานะครับ ก็ไปเช่าหาบูชากันได้นะครับ ผมในกลุ่มนะครับ ก็ยังมีเปิดให้บูชากันอยู่นะครับ หรือว่าที่วัดนะครับ ก็ต้องดูว่าณปัจจุบันนะครับ ยังมีให้บูชาหรือเปล่านะครับ อาจจะมีเป็นบางเนื้อนะครับ ผมก็สามารถเช่าหาบูชาได้นะครับ ผมก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ ผมก็จะเป็นกฐินของวัดจุฬามณีนะครับ ผมกับวัดเขาล้อเหนือที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะครับ ผมหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ผมถ้าผ่านมาชมคลิปนี้นะครับ ผมก็ถือโอกาสนะครับ ได้บอกนะครับ ที่ไปที่มาในการจัดสร้างนะครับ รุ่นนี้ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ผมเพื่อเป็นข้อมูลในการเช่าหาบูชาในอนาคตนั่นเองนะครับ ผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ รุ่นจำปีรวยเหนือเมฆมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนเลยนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ